ใช่แล้วค่ะ
เสนอเลย
เสนอไว้ค่ะไว้ค่ะ
เสนอหน่อยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สามถ้าสามเท่าไหร่นะคะ
อีกครั้งหนึ่ง
สามสี่
34 35 ได้ไหมขายเลย
340,000เสนอมา
35นะคะ1ท่านขอบคุณค่ะ ที่ร้านประมูลให้ราคาแล้วมาเจอกัน350,000 บาทราคานี้ขายเลยค่ะซื้อต่อก็ได้ซื้อต่อยกได้ค่ะ350,000 บาท350,000 350,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
350,000นับสอง
นับสอง
350,000 บาทลานประมูลตรงเสานะซื้อต่อก็ 352,000ไปแล้วค่ะ354,000ออนไลน์354,000 นับหนึ่ง6,000ที่ลานแล้วค่ะ356,000
อะไร เปลี่ยน
356,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
356,000 นับสอง
นับสอง
356,000 บาทลานประมูลค่ะนับ8,000ออนไลน์แล้วค่ะซื้อต่อยกใหม่ค่ะ358,000 358,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
358,000 นับสอง
นับสอง
358,000 บาทที่30081 358,000บาท 60ที่ลานแล้วค่ะ360,000
เปลี่ยน
360,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
360,000 นับสอง
นับสอง
360,000 บาทลานประมูลค่ะนับ
อะไร
6 2,000ออนไลน์ค่ะ
เปลี่ยน
364,000ที่ลานประมูล364,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
364,000 นับสอง
นับสอง
364,000 บาทลานประมูลค่ะ 6,000ออนไลน์ค่ะ
อะไร เปลี่ยน
358,000ที่ลาน358,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
358,000 นับสอง
นับสอง
368,000 บาทลานประมูลค่ะนับ
อะไร
70ออนไลน์แล้วค่ะ
เปลี่ยน
72ที่ลานค่ะ372,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
372,000 นับสอง
นับสอง
372,000 บาทลานประมูลค่ะนับ4,000ออนไลน์แล้วค่ะสู้ต่อยกค่ะ374,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
374,000นับสอง
นับสอง
374,000 บาทที่306,000ที่ลานแล้วค่ะ376,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง
376,000นับสอง
นับสอง
376,000 บาทลานประมูลค่ะนับ8,000 แล้วค่ะ378สู้ต่อยกค่ะอีกสักไม้ไหม378,000นับหนึ่ง
อะไร นับหนึ่ง
378,000 นับสอง
นับสอง
378,000 บาทที่ 3080ที่ลานแล้วค่ะ300,000
เปลี่ยน
บาท308,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
308,000นับสอง
นับสอง
380,000 บาทลานประมูลค่ะนับ
อะไร
2,000ออนไลน์แล้วจ้ะ382,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
382,000 นับสอง
นับสอง
382,000 บาทนะคะที่ออนไลน์นับ 4,000ที่ลานแล้วค่ะ384,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง
384,000นับสอง
นับสอง
384,000 บาทลานประมูลนับ3ขายค่ะ
ตกลงค่ะที่ราคา384,000คุณลูกค้า ป้ายอะไรนะคะ1536 1536 1536ประมูลได้ไปในราคา384,000 บาท ขอบคุณลูกค้าหน้าร้านด้วยนะจ๊ะ